รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถบ้านอินดี้นะคะ แล้วก็วันนี้พี่มีปล่อยรถนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องออยแล้วก็น้องเอ็มนะคะ น้องออยกับน้องเอ็มวันนี้รับรถเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
นิสสันอเมร่าจ้ะ
นิสสันอเมร่าเนาะ แล้วเราใช้ได้โปรอะไรกันคะตอนนี้
ช่วยดาวจ้ะ
ช่วยดาวน์เนาะ แล้วก็ใช้วันวันนี้ใช้เงินรับรถอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็ออกรถกับเราได้นะคะ แถมได้โปรของเราด้วยนะ แล้วก็ของเราทำอาชีพอะไรกันคะ
พนักงานโรงพยาบาล
พนักงานโรงพยาบาลเนาะ
ผู้ช่วยเหลือ
อยู่โรงพยาบาลไหนเอ่ย
พระนารายณ์มหาราช
พระนารายณ์มหาราชนะคะ ใกล้ๆแค่นี้เอง <laughs> อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้นะคะ ไม่ว่าใกล้ว่าไกลนะคะ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี
รถบ้านอินดี้
เลือกรถ เลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี